สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์เหมือนเช่นเคยครับวันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งต้องบอกว่า จะว่าน้องใหม่ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราคุ้นเคยกับ แบรนด์นี้หรือแบรนด์เปอโยสิงห์ป่าคอนกรีตสมัยก่อนใช้คำนี้กันบ่อยปัจจุบันครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย เปอโยภายใต้ผู้แทนจำหน่ายใหม่ล่าสุดเนี่ย นำ เปอโยเข้ามาจำหน่ายถึง 2 รุ่น 2 เวอร์ชันณปัจจุบันกับ 3008 รหัสใหม่แล้วเป็น 4 ตัวที่ใครไม่คุ้นเคยต้องบอกว่ารหัสใหม่แล้ว 3008 กับพระเอกของผมข้างหลังคันนี้ 5008 เดี๋ยวเรามาชมกันว่าเจ้าเปอโย 5008 พระเอกคันนี้เนี่ย มีความโดดเด่นอย่างไรบ้างและมีการแบ่งรุ่นอย่างไรบ้างอีกสักครู่ครับ เรามาดูถึงเจ้าเปอโยในรหัส 5008 วันนี้พาผู้ชมมารู้จักกับเขาครับ 5008 เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราแบ่ง category จริงๆจะบอกว่า 508 เนี่ย ต้องไปอยู่ใน SUV C segment ต้องบอกงั้นเพราะว่าด้วยราคาจำหน่าย เนี่ยใน 508 จะมีการแบ่งรุ่นเป็น 2 รุ่น คือรุ่น Active กับรุ่น Allure รุ่น Active คือรุ่นเริ่มต้นนะรุ่น Active พระเอกคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นซึ่งเราพาผู้ชมมาดูจะได้รู้ว่าในตัวเริ่มต้นเนี่ย มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างและมีราคาที่เบากว่าถูกกว่าในราคาเริ่มต้นตัวนี้จะอยู่ที่ 1,759,000 บาท ซึ่งจะต่างกับตัวท็อปตัว Allure รหัสเรียกขานเนี่ยจะอยู่ 1,919,000 ซึ่งทำให้ราคา 2 ตัวเนี่ยต่างกันอยู่ 160,000 ซึ่งใน 160,000 เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมมาไล่คุณผู้ชมดูว่าในความแตกต่างใน body เดียวกันรูปโฉมเหมือนกันทั้งหมดกันแต่ต่างในเรื่องของ option ความแตกต่างด้านหน้ามาดูด้านหน้าไล่ที่ด้านหน้าสิ่งแรกก็คือไฟหน้ามี daytime running light สตาร์ทเครื่องปุ๊บจะมีเส้น daytime running light เหมือนปกติแต่ในตัวไฟหน้าไม่มีชุดหลอด LED เจ้าไฟหน้าทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็ไฟ เลี้ยว รวมไปจนถึงไฟตัดหมอกหน้าด้านล่าง เป็นไฟแบบฮาโลเจนทั้งหมด ซึ่งจะแตกต่างกับตัวท็อป ตัวท็อปจะให้ไฟเป็น Full LED ทั้งตัวชุดไฟหน้าและตัวไฟสปอตไลท์ และอีกอย่างที่แตกต่างก็คือเส้นที่เล่นสีสันจะมีแตกต่างอย่างเส้นตรงนี้ครับ จะเป็นแถบสีบรอนซ์แต่ในตัว ท็อปจะเป็นเส้นโครเมียม นั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันมา และอีกอย่างครับ ถ้าเราสังเกตดูหน้าตา หน้าตาอาจจะดูคล้ายกัน แต่ออปชันอย่างที่หายไปก็คือ ตรงนี้ ในตำแหน่งที่เราเห็นเว้านะครับเห็นว่าในคนที่ดูรถรุ่นใหม่ๆหลายๆท่านเนี่ยที่เริ่มติดตามรถรุ่นใหม่คงจะเดาออกแหละ เพราะว่าเป็นตัวซ่อนของเรดาร์โดยเฉพาะเป็นเรดาร์ของชุด Adaptive Cruise Control ซึ่งหลักๆเนี่ยจะมี ตัวเรดาร์ตัวนี้กับตัวกล้องที่หลังกระจกมองหลัง แต่ในเวอร์ชันนี้ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขามี Cruise Control ให้ แต่เป็น Cruise Control ธรรมดา ไม่ใช่ Adaptive Cruise Control ซึ่งในตัวท็อป1.9 ล้านจะมี Adaptive Cruise Control เพิ่มมา แล้วก็มี Blind Spot มี Lane Keep เพิ่มมาอีกด้วย ซึ่งนั่นคือความแตกต่างอย่างเด่นชัดของด้านหน้าของ 5008 เราไปดูด้านข้างครับว่าใน Peugeot 5008 มีอะไรที่แตกต่างกันอีกครับด้านข้าง ด้านข้างครับของ Peugeot 5008 จริงๆต้องบอกว่าถ้าคนที่ได้ทำความรู้จักกับ 5008 กับ Peugeot 3008 ที่มีการเปิดตัวใหม่เนี่ยจะเห็นความแตกต่างของด้านข้างค่อนข้างชัด ด้านหน้าอาจจะดูเรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ ออกมาในแนว DNA เดียวกัน แต่ด้านข้างเนี่ยจะมีความแตกต่างก็คือใน 5008 เนี่ยจะดูเป็นรถครอบครัวมากขึ้น ด้วยจุดยืนที่เป็น ต้องบอกว่าเป็น SUV C segment เนี่ยที่เป็นแบบ 7 ที่นั่ง ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูว่า 7 ที่นั่งเขาใช้งานได้อย่างไร ซึ่งเราจะเห็นเลยว่ารถ 7 ที่นั่งง่ายๆครับ เบาะ 3 แถว 1 2 และ 3 แต่ตัวรถด้านนอกทำให้แตกต่างครับ ถ้าเป็นเรามองครับเชฟรถที่อยู่ด้านข้างเนี่ยถ้าเป็น 3008 ท้าย ด้านท้ายนะครับ ประตูหลังจะสั้นกว่า ระยะฐานล้อสั้นกว่า ด้านท้ายก็จะลาดลงมากกว่าทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ใน 5008 ตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปด้านข้างเนี่ยจะคล้ายกันมาก เรียกว่าให้อรรถรสเดียวกัน ความแตกต่างมีแค่ อยู่ไม่กี่จุด จุดแรกกระจก กระจกมองข้างในตัวท็อปจะเป็นโครเมียมตรงนี้ ในขณะที่ตรงนี้จะเป็นสีดำนะฮะและอีกหนึ่งจุดด้านข้างที่เราสังเกตได้ เรียกว่าต้องใช้การสังเกตเลยเพราะว่า roof rack ตรงนี้ ไม่มีครับ ตัว roof rack เนี่ยไม่ได้ให้มาในรุ่นเริ่มต้น และอีกอย่างหนึ่งถ้ามองเมอเลยข้างบนในตัวท็อปจะมีหลังคา panoramic moonroof panoramic moonroof บานใหญ่อยู่ด้านบน ซ่อนอยู่หลัง เจ้า roof rack เนี่ยที่บางข้างเนี่ยอาจจะมองยาก ซึ่ง 2 จุดเนี้ยฮะสองจุดใหญ่บนหลังคา และจุดกระจกเนี่ยเป็นจุดที่เพิ่มความแตกต่างของ 5008 ตัวเริ่มต้นกับ 5008 ตัวท็อปนะล้อแม็กที่ให้ ชุดเดียวกันล้อแม็กขนาด 18 นิ้วมาพร้อมยาง มาพร้อมกับยาง 225 55 ขอบ 18 ในนี้ให้มาเป็นยางนะครับของตัวคอนติเป็นยางประจำที่ติดรถของ Peugeot มาให้ ซึ่งตัวยางจะค่อนข้างต้องบอกให้อารมณ์อรรถรสของรถสไตล์ออฟโรดนิดๆ ด้านข้างแผงประตูเป็นประตูในแนวที่เราเรียกว่า เปิด จนถึงชายล่างนะส่วนชายล่าง ซึ่ง ข้อดีก็คือเวลาก้าวขึ้นลงรถนะครับ จะทำให้การก้าวขึ้นลงรถง่ายขึ้น และที่สำคัญนะฮะ เวลาที่เราเห็นถ้าเกิดเราใช้งานในช่วงหน้าฝน หรือทางที่ค่อนข้างจะเลอะเทอะนี่เนี่ย มันจะไม่ค่อยเลอะตัวนี้ เพราะว่าเจ้าชายเนี่ยมันจะมีคิ้วยางที่ปิดด้านล่างทำให้เวลาเราก้าวขาลงครับ โอกาสที่จะเลอะกางเกงเนี่ย น้อยลง ต้องบอกว่านี่เป็นจุดดีของประตูแบบนี้ แต่มันก็มีเขาเรียกว่ามีจุดที่เป็นเรื่องที่ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าการที่ประตูเนี่ยสามารถเปิดได้ถึงข้างล่างสุดเนี่ยจุดต่ำสุดโอบรับตัวกาบข้างหรือตัวบันไดข้างเนี่ย ประตูแบบนี้ จะมีความ กว้างความลึกของประตูลงไปด้านล่างเนี่ยมาก ถ้าเราสังเกตก็คือประตูเนี่ยครับ มันจะลึกยาวลงมาด้านล่าง ฉะนั้น เวลาเปิดประตูออกมา รถทั่วไปถ้าเกิด มีการเว้าที่เปิดสูงขึ้น ในขณะที่ Peugeot 5008 ใช้ประตูแบบนี้ ท่านต้องคำนึงถึงว่า พื้นที่มีบ้านเรามีฟุตบาทที่สูง มีฟุตบาทที่สูงเนี่ยเวลาเปิดออกมา ชายล่างเนี้ยจะต่ำไปโดนพวกฟุตบาทที่สูงเนี่ยต้องระวังเพิ่มมากขึ้นนิดหนึ่งอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ได้จากการทดลองใช้นะอ่ะไปดูด้านท้าย ด้านท้ายเป็นจุดที่มีความโฉบเฉี่ยวของ 5008 คันนี้ตามมาดูครับ ด้านท้ายครับเป็นไฮไลท์ที่บอกแล้วว่าชอบกับดีไซน์ไฟท้ายของ Peugeot 5008 และ 3008 ใหม่เนี่ยต้องบอกไฟท้ายที่เป็น LED นะครับเป็นเส้น 1 2 3 เนี่ยเรียงอยู่ประกบด้วยไฟเลี้ยวและไฟถอยหลังอยู่ด้านล่าง แต่ก็จริงก็บอกไม่ใช่ Full LED เพราะว่าเจ้าไฟเลี้ยวเนี่ยผมยังเห็นเป็นหลอดอยู่ ไฟเลี้ยวกับไฟถอยเป็นหลอดธรรมดาอยู่ แต่ไฟเบรกกับไฟหรี่เนี่ยเป็น LED นะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนซ่อนเนี่ยเป็น LED เหมือนกันด้านบนมี roof spoiler เล็กๆ ให้ดูแบบโฉบเฉี่ยวนะแล้วก็การลากเส้นสังเกตครับการลากเส้น การมีสัญลักษณ์ Peugeot พร้อมชื่อเลยแหละ มาไม่ใช่มาแค่สัญลักษณ์มาทั้งชื่อเลย Peugeot นะครับรหัส 5008 อยู่ด้านหลัง อันนี้จริงๆแล้วบอกว่าในด้านท้ายเนี่ยในรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปเหมือนกัน ลากมาด้วยกันชนในสไตล์ออฟโรดนิดๆก็คือใช้สี two-tone นะ two-tone มีโครเมียมที่เป็นเพิ่มไว้กันกระแทก แต่จริงบอกว่า เราก็คงระวังมากนะ เพราะว่ากลัวโครเมียมเป็นรอยจะไม่สวยนะปลายท่อ แต่จะบอกว่าปลายท่อคู่ มันไม่ใช่ปลายท่อคู่ครับถ้าดูกันดีๆเนี่ย คือเนี่ยเป็นปลายท่อครับแต่มันตันมันไม่ใช่ท่อเสียมันเป็นปลายท่อหลอกครับท่อเสียเนี่ยถ้าคุณผู้ชมก้มเนี่ยก้มต้องบอกก้มมาดูเนี่ยจะเห็นท่อเสียอยู่ด้านนี้ หนึ่งท่อเนี่ยปลายท่อเสียอยู่นี่เลยครับซึ่งด้านขวาเนี่ยจะเป็นยางอะไหล่ซ่อนอยู่ด้านล่างยางอะไหล่ซ่อนด้านล่างอยู่ก็ไขลงมาเวลาถ้าเกิดต้องการใช้งานหลังจากดู รูปโฉมภายนอกกันไปแล้วเดี๋ยวพาผู้ชมรู้จักด้านหลังนิดนึงดีกว่าดูห้องสัมภาระหน่อยอยู่ด้านท้ายแล้วเราเริ่มข้างในกันตั้งแต่ห้องสัมภาระหลังกันไปเหมือนเช่นเคยครับเราจะดูที่ว่าเบาะแถวที่3เนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงไหนและเดี๋ยวถ้ากางแล้วเนี่ยนั่งได้ไหมเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันดูนะครับอ่ะเปิดดูเลย อ้อนี่แหละครับจุดแตกต่างถ้า เป็นรุ่นท็อปฝาท้ายตัวนี้จะเป็นเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแต่พอมาเป็นรุ่นสตาร์ทเนี่ย ก็โช้คอัพแก๊สปกตินะครับทำงานช่วยได้แต่เวลาเปิดปิดนะครับที่ดึงด้านในจะอยู่ตรงนี้ ดึงเปิดปิดได้ง่ายเพราะเขาจะซ่อนที่บอกว่าต้องที่เปิดปิดหมายความว่ามันจะมีหลุมถ้าผู้ชมมองเข้ามาจะเห็นหลุมอะหลุมตรงนี้ จะเอาไว้เก็บตัว ทับทิมนี่ เจ้าสามเหลี่ยมอะสามเหลี่ยมสะท้อนแสงเวลาฉุกเฉินเป็นมาตรฐานรถยุโรปอยู่แล้ว ซ่อนเอาไว้ที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่มีอะไรมากครับเก็บเอาไว้พลิกเก็บปุ๊บแล้วมันก็จะหมุนเก็บ เอาไว้ตรงนี้ซึ่งด้านข้างจะเป็นที่ดึงสำหรับเปิดปิด ตรงนี้ในรุ่นนี้นะครับอีกหนึ่งจุดที่ให้มาพร้อมก็คือ แผ่นบังสิ่งของซึ่งถ้าจะ พับเบาะที่3เนี่ยต้องอย่าลืม เก็บ เจ้าแผ่นบังก่อนซึ่งจริงๆเนี่ยจริงๆถ้าเราเก็บแผ่นบังเนี่ย เราจะพับเบาะที่3นะครับแถวที่3เนี่ย เราสามารถเปิดตัวนี้มาแล้วดึงขึ้นเนี่ย พับได้เลยแต่เวลานั่งมันนั่งไม่ได้เพราะมันติดตรงนี้ ตอนแรกผมก็ทำความเข้าใจนะว่า ปัญหาอย่างหนึ่งของไอ้เจ้าแผ่นบังเนี่ย เวลาใช้งานนะครับจะมีปัญหาว่าเราจะเอามันไปเก็บไปไหนเพราะเวลาปลดมันจะปลดได้ นะครับ ปลดออกมา แต่ปลดออกมาแล้วจะไว้ตรงไหนเอาไปอยู่ตรงไหน ในตัวนี้ครับถ้ามามองดีๆเนี่ยมันจะมีที่ซ่อนอยู่ มันจะมีที่ซ่อนอยู่แต่ต้องทำโดยการที่เอาเบาะเนี่ยครับ เปิดเบาะก่อน อ่ะเนี่ยก็จะมีที่เก็บได้ซึ่ง ถ้าเรากางเบาะนี้ออกมา มันจะถูกเก็บอยู่ ตำแหน่งนี้ ตอนนี้เห็นแล้วว่าใน 5008 มีการออกแบบที่เก็บข้างหลังไว้ให้แล้วหลังจากที่เราเก็บเราก็สามารถพับเบาะแถวที่3นั้นได้เดี๋ยวไปลองว่าเบาะนั่งระหว่างแถวที่1แถวที่2แถวที่3ในการใช้งานเนี่ยมันใช้สะดวกมากน้อยแค่ไหนไปลองดูกันครับ มาถึงภายในห้องโดยสารครับต้องบอกว่าก่อนจะไปเรื่องผมลืมไปเรื่องหนึ่ง เรื่องมาตรา A meter วันนี้เรายังไม่ได้คะแนนด้านนอกในด้านนอกของ Peugeot 5008 เนี่ยผมให้มาตรา A meter ในระดับ 8.5 ที่ให้ 8.5 คือจริงๆผมชอบหน้าตาทรวดทรงของ 5008 นะมันให้ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นหน้าตาเป็นเอกลักษณ์มากแต่มาถึงมาตรา A meter ภายในห้องโดยสารเนี่ยผมบอกว่าผมขอแยกนิดนึงขอแยกเป็นเรื่องความสะดวกสบาย นะฮะโดยรวมนะครับโดยรวมในมาตรามิเตอร์เนี่ย ความสวยงามถ้าแยกมาหัวข้อความสวยงามของความสะดวกสบายความสวยงามเนี่ย ผมว่าข้างในของ 5008 เนี่ยผมให้ระดับ 9 เลยนะผมว่าหน้าปัดคอนโซล iCockpit เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะคือขอพูดก่อนเลยว่าผมให้ 9 จากการได้ลองขับลอง ทดลองใช้กันมาแล้วระยะเนี่ยแต่ในเรื่องของความสุขสบายแบ่งเป็น 3 แถวเลยครับวันนี้ขอแบ่งก่อนเพราะเป็นรถหลายๆคนอยากรู้ว่า 7 ที่นั่งเนี่ยนั่งได้จริงไหมเนี่ยผมพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยในที่นั่งของแถวหลัง นะบอกว่า คะแนน มาตรามิเตอร์ผมบอกว่าผมให้แค่ 6ต้องให้ 6 คือ เป็นเบาะที่นั่งได้แต่ถ้าจะนั่งเนี่ยคุณต้องเฉลี่ยความสะดวกสบายของแถวที่ 2 เพราะตอนนี้ผมเลื่อนเบาะ แถวที่ 2เนี่ยไปหน้าสุดนี่จะเห็นแล้วหน้าสุดเพราะว่าเบาะสามารถเลื่อนได้ประมาณ 10% เลยเนี่ยถ้าไม่เลื่อนเบาะไปแถวหน้าสุดดูตำแหน่งครับถ้าไม่เลื่อนเบาะหน้าสุดเนี่ยตำแหน่งวางเท้าเนี่ยอันนี้คือเบาะขวาเนี่ยเป็น 40 กับ 60 แยกพับจริงๆมันต้องบอกว่า 40 20 40 ซึ่งการแยกพับเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าถ้า ไม่เลื่อนเบาะนะครับเนี่ยคือเบาะแถวที่ 2 เลื่อนถอยหลังสุด คุณจะมีพื้นที่วางขาเนี่ย ให้แหย่ลงไปเดี๋ยวผมลองครับ มันต้องวางข้างอ่ะ คุณผู้ชมไม่สามารถวางตรงได้ถ้าเบาะหลังสุด ถ้าเบาะแถวกลางเนี่ยเลื่อนมาหลังสุดเนี่ยมันแหย่ได้ยังไงครับมันวางไม่ได้แต่ถ้าเกิดเลื่อนไปด้านหน้าเห็นไหมสังเกตเลยเนี่ย ระยะที่ต่างกันประมาณ15 เซนนะครับคือถ้าเลื่อนไปด้านหน้าเนี่ย วางขาได้ แต่ข้างหน้าก็จะเนื้อที่น้อยลงระวังนะครับก็คือสรุปก็คือที่บอกว่ามาตราไม่ได้ให้แค่6เพราะว่าในแถวที่3เนี่ยมองว่าเป็นการใช้งานในรูปแบบเฉพาะกิจมีระบบความปลอดภัยครบเข็มขัดนิรภัยสังเกตครับเข็มขัดนิรภัยทั้ง7ที่นั่งนี่ของแถวที่2ในตรงกลางก็มีให้เพราะว่าแถวที่2จะมีข้าง2และมีกลาง1เป็น3ที่นั่ง2 3 2ก็เป็น7ข้างหลังมี ตัวล็อกให้หมดพับเก็บได้มีที่วางแก้วนะครับด้านนี้ไม่มีมีที่วางแก้วด้านขวามีช่องต่อไฟนะครับไม่มี USB แต่ว่าเป็นช่องต่อไฟ12โวลต์ก็สามารถ แปลงไฟใช้ได้อันนี้ก็คือความสะดวกสบายประโยชน์ให้สอยถือว่า พอได้แต่ ยังไม่โดนใจนักในเรื่องของการนั่งในตำแหน่งแถวที่6กับ7นะหรือเบาะแถวที่3เนี่ยอ่ะไปดูอีกไฮไลท์หนึ่งผมบอกว่าเดี๋ยวไปดูแถวที่2แถวที่2มีจุดเด่นกันว่าเป็นยังไงขออนุญาต ข้ามตอนออกนะมันออกไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าคุณสามารถพับเบาะ บอกว่าพับเบาะนะครับ ลงไปได้แต่ ขาเวลาออกก็ต้องปีน เบาะเปิดได้ว่าประตูเปิดได้ประมาณ80องศาแต่เวลาออกนะครับมันจะต้องปีนออก มันค่อนข้างจะ ไม่ถึงกับสะดวกสบายมากนะในการเข้าออกนะอ่ะมาดูแถวหน้า อ่ะลองมานั่งแล้วคุณผู้ชมในแถวที่2ซึ่งทำให้เห็นว่า ยังคงเหมือนรถรุ่นใหม่หลายๆคันก็คือในเบาะแถวที่2เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมไม่เอาหมอนพิงศีรษะขึ้นเนี่ยมันจะดันหลัง เพราะหมอนพิงศีรษะถูกเก็บเอาไว้เนี่ยครับเวลาจะใช้งานก็คือต้องดันขึ้นมันจะรับศีรษะได้พอดีเมื่อกี้ผมเลื่อนเบาะให้แถวที่3นั่งได้ แถวที่2ก็จะนั่งได้ครับถือว่านั่งได้นะวางขาได้แต่ความสบายจะน้อยลง ซึ่ง ที่ผมบอกว่าไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไม่มองถึงเบาะแถว ที่3เรามองถึงการใช้งานแถวที่2เป็นหลักเพื่อลองสังเกตความแตกต่างสังเกตความแตกต่างครับ เห็นระยะนี่ไหมฮะแกปตรงนี้ที่มันต่างกัน15เซนเกือบ20เซนซึ่งหมายความว่า ผมเลื่อนเบาะ mechanic นะไม่ไฟฟ้าเลื่อนตัวเลื่อนจะอยู่ตรงกลางเลื่อนดันถอยหลัง ดูระยะขาผมครับ ข้างหน้าเนี่ยผมนั่งได้นะแถวที่1นี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งได้หมายความว่าเนี่ยแถวที่2เนี่ย ดูตำแหน่งนั่ง แทบไม่ต้องนับเป็นนิ้วอ่ะผมว่านับเป็นไม้บรรทัดดีกว่าคือ เกือบฟุตนะฮะระยะ legroom ที่มี headroom ข้างบนก็เยอะนะมีประมาณ3นิ้ว3นิ้วกว่า3นิ้วเนี่ยแถมเจ้าเบาะตัวนี้ยังสามารถปรับเอนได้นิดนึง อ่ะเนี่ยแบบระดับ อันนี้คือระดับที่เอนได้เลยนะในขณะที่ว่าถ้าเอาเบาะหลังพับเราที่บังแดดใส่เนี่ยนี่คือระยะที่สามารถทำกันได้ไม่ติดอะไรเลย นี่บอกเลยว่าพอลองแล้วนะ ข้างหน้ามี แอร์นะครับมีช่องแอร์2ช่องมีช่องเสียบไฟ USB เห็นไหม เนี่ยมี USB มาให้ต่อ1ช่องอาจจะไม่มากแค่1ช่องก็อย่าแย่งกันนะซ้ายกับขวานะมีช่องแอร์ปรับทิศทางได้ซึ่งถือว่า ในแถวที่3อ่ะบอกเลยว่าถ้านั่งอากาศร้อนๆอาจจะร้อนแอร์ไม่ถึงค่อยถึงเท่าไหร่นะถึงบอกว่ามันคะแนนมันน้อยนิดนึงแต่ถ้าแถวที่2เนี่ย แถวที่2เนี่ยผมเลยว่าถึงมองว่าถ้าเป็นในเทียบใน SUV C segment ด้วยกันที่มีเนี่ยต้องบอกว่า แถวนั่งแถวที่2เนี่ยโดดเด่นมากผมให้ 9.5 เลยเมื่อกี้6ตรงนี้กลับมา 9.5 ใช่ไหมคะแนนต่างกันเลยถ้าเรามาแยกเป็นเบาะเพราะว่าแถวที่2ให้ความสดใสค่อนข้างมากแต่ เรื่องเดียวที่ติก็คือการออกแบบดีไซน์ตรงที่ดึงประตูเนี่ยมันอาจจะดูเล็กมือไปนิดนึงเวลาเปิดปิดเนี่ย ตัวดึงอาจจะดูแบบ เล็กๆผอมๆไปนิดนึงก็เลยอาจจะดูยังไม่ค่อยโดนใจมากนักเท่าไหร่นะเบาะก็ พอได้แต่จะดูตัวเล็กๆระยะวางขาอาจจะสั้นนิดนึงก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่า ยังไม่ได้เต็มในหัวข้อนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าสามารถทำคะแนนได้ดีนะฮะ ตัวกระจก ลงได้ไม่สุดต้องบอกก่อนอันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดตินิดนึงก็คือกระจกลงได้ไม่สุดเกือบๆนะลงได้เกือบๆสุดตรงนี้ยังเหลืออีกประมาณสัก 20% ของตัวกระจกนะครับแต่มีระบบ auto one touch กดครั้งเดียวทำงานขึ้นลงได้เลยถือว่าให้ความสะดวกสบายได้ดีระบบความปลอดภัยมีม่านนิรภัยฮะแอร์แบ็กเนี่ยมีด้านข้างให้ถือว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย Peugeot ใส่มาดีนะต้องบอกงั้นชมเขาใส่มาดีครับให้เข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่งนะครับมีที่ล็อก ISOFIX ล็อกเบาะเด็กหลายๆคนอาจจะคำนึงเลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไปไหนแล้วเขาบอกให้มี car seat สำหรับเด็กเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ Peugeot มีที่ล็อกเบาะเด็กในตำแหน่งเบาะแถวที่2เนี่ยทั้งซ้ายและขวา มีลูกๆ2ท่านไปด้วยได้ปลอดภัยหายห่วงนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูแถวที่1กันบ้าง แถวหลังมาแล้ว A meter แถวกลางมาแล้วเราดูแถวที่1ว่าแถวหน้าเนี่ย A meter ให้เท่าไหร่ดูกันครับ มาถึงภายในห้องโดยสาร ตอนหน้ากันบ้างนะครับก็อยากให้เห็นถึง ความสวยต้องบอกงี้เขาบอกว่า ทาง Peugeot เองเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาเป็นห้องโดยสารเทคโนโลยีที่เรียกใช้เทคโนโลยีในการออกแบบเรียกว่า iCockpit เป็นนวัตกรรมเขาบอกงั้นเป็นการออกแบบซึ่งผมชอบนะให้ดีไซน์ที่ล้ำดีผสมผสานระหว่างความทันสมัยของมาตรวัดที่เป็นจอ LED นะครับขนาด 12.3 นิ้ว ที่เห็นเนี่ยครับเป็นจอหมดเพราะว่าเวลาเรากดสามารถเรียกค่าต่างๆเลยนะผมกดให้ดูลองดูค่าต่างๆเนี่ย นะครับ trip meter ต่างๆจะซ่อนอยู่ที่ปลาย ก้านควบคุมปัดน้ำฝนเนี่ยครับที่ปลายก้านปัดน้ำฝนเนี่ยใช้การกดก็จะเลือกดูจอด้านขวาใช้งานได้นะครับซึ่งในเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันท็อปจะต่างที่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะไม่มีตัว Navi อ่ะถอยมาดูจอกลางยังมีจอกลาง8นิ้วนี่1จอเป็นจอ touch screen เวลาจะ control เนี่ยจะใช้สวิตช์ด้านล่างเนี่ยในการเลือกโหมดสวิตช์ที่คล้ายๆเหมือนคล้ายๆสวิตช์ launch สวิตช์ปล่อยจรวดของเครื่องบินคล้ายๆคล้ายๆอารมณ์หนึ่งก็คือเนี่ยที่เราเห็นคุมต่างๆระบบต่างๆเครื่องเสียง ระบบแอร์แต่ที่ไม่มีที่บอกครับ Navi พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะเตือนว่าไม่มี หลายท่านบอกไม่มี Navi แล้วใช้ประโยชน์อย่างไรจริงจะบอกว่า ถ้ามองถึงการใช้งานผมได้เจออย่างหนึ่งว่าในคันนี้มีระบบ Connect กับพวกสมาร์ทโฟนอย่างเนี่ยครับปุ่มนี้ข้างๆไฟฉุกเฉินเนี่ยกดเข้าไป มันจะให้เลือกระหว่าง Apple CarPlay กับ Android Player Mirror Link นะซึ่งเราสามารถเอา สายเจ้า iPhone เนี่ยครับ ต่อที่ USB ด้านในจะมีหลายท่านจะมองไม่เห็นมันมี USB กับช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ กลับมาที่ระบบปรับอากาศหลายๆคนอาจจะงงว่าแล้วเวลาคุมไงคือต้องกดนี้ก่อนครับทุกอย่างจะไปทัชสกรีนก็อาจจะแรกๆต้องทำคุ้นเคยนิดนึงเพราะทุกอย่างใช้จอ 8 นิ้วเนี่ยเป็นตัว control ทั้งหมดนะซึ่ง control แยกอุณหภูมิเป็น Dual Zone ก็คือซ้ายกับขวาสามารถคุมทิศทางลมได้ touch screen ทุกอย่างนะสังเกตนะ เวลาลมแรงสุดก็แรงนะแต่จะดังนิดนึงเสียงพัดลมค่อนข้างดังซึ่งตอนนี้ เราเห็นว่าเมื่อกี้ด้านหลังเนี่ยผมลืมบอกไปว่าด้านหลังเนี่ยในแถวที่2สามารถ เร่ง speed พัดลมเองได้ แต่เราต้องเปิดในปุ่ม option นะครับ กดเข้ามาและเลือก on ที่ด้านหลังเรียนี่คือจะทำให้เราสามารถ control พัดลมด้านหลังได้ ซึ่งตอนนี้ ตากล้องผมเปิดอยู่ข้างหลังเขาร้อนเขาเปิดเราอาจจะรู้สึกว่าพัดลมเร่งสุดมันดัง เราก็แกล้งครับ เรา off ซะ เงียบเห็นไหม เงียบอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือ คันนี้เป็น SUV ที่ผมบอกว่าเป็น SUV ที่เป็น ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น แต่ เขามีโหมดในการขับเคลื่อนเล่นให้ นี่ เราจะเห็นว่ามี normal mode ที่เรา on ทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องจะ on ที่ normal mode หรือเราจะปรับมาที่ traction off ระบบควบคุมการทรงตัว off เลยนะฮะไล่มาเป็นพื้นทรายนะครับ ก็คือจะช่วยทำให้การกระจายกำลังของล้อคู่หน้าเนี่ยลงถึงพื้นได้เหมาะสม มีการปล่อยให้ล้อฟรีได้บ้างเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับฟรีเลยนะครับ อันนี้มาโหมดที่เป็นแบบถนนที่เป็นหินก็ยังใช้ได้เป็นล็อกเลยล็อก mud mode เราเรียกภาษาเรียก mud mode นะหรือจะเป็น snow mode อันนี้สำหรับเมืองหนาวที่มีหิมะตก ผมอยากจะแนะนำก่อนคือพวงมาลัยแบบ 2 ก้าน 2 ก้านหลายคนจะมาดูแก่ๆเฉยๆเปล่า Peugeot ทำให้มันดูไม่แก่ไม่เชยด้วยการที่บีบวงตัดบนตัดล่างพวงมาลัยนี้ไม่กลมนะ แต่สังเกตว่าบนล่าง ตัดลงเนี่ยให้พวงมาลัยมันเล็ก เล็กมากๆ ผมขับผมนึกว่าผมกำลังขับโกคาร์ทอยู่พวงมาลัยมันจะค่อนข้างเล็ก ให้ความสปอร์ต ให้ความกระชับในการบังคับควบคุมที่มาก และที่สำคัญครับ paddle ควบคุมเกียร์เนี่ย ซึ่งเราจะเห็นคันเกียร์ที่ดูแปลกๆเนี่ยครับสามารถเข้าเกียร์ D นะครับ กดด้านข้างเหมือนคล้ายๆของรถยุโรปหลายๆคัน กดด้านข้าง P ก็กดบนนะครับเวลาจะเลื่อนโหมดก็คือกดด้านข้างไป unlock แล้วก็เลื่อนมา D เราสามารถกดที่ paddle เนี่ยเลือกตำแหน่งเกียร์เองก็ได้ในขณะที่ขับอยู่ หรือเข้าโหมด manual ด้านล่าง กด M นะครับในโหมด manual เราก็สามารถควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ได้ที่ paddle หลังพวงมาลัยซึ่ง paddle มันจะติดอยู่ที่คอพวงมาลัยต้องบอกงั้นให้การใช้งานสะดวกนะผมว่าการคุมขึ้นลงเนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าถ้าจังหวะเกียร์ยังไม่เหมาะสม กดไปเขาก็ไม่เปลี่ยนคุณผู้ชมนั้นแล้วเนี่ยผมว่าเรากดกลับโหมด D เหมือนเดิมสบายกว่าครับแต่ถ้าเราต้องการเร่งเนี่ยเราก็กด เขาจะกลับให้อยู่แล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่า M ไม่ได้ใช้หรอกใช้ D นะฮะเป็นหลักๆซึ่งเจ้าระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 speed เนี่ยทำงานร่วมกับสิ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงก็คือเครื่องยนต์ครับ ใน Peugeot 5008 เนี่ยกับ 3008 ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันฮะเครื่องยนต์คือเครื่องยนต์ขนาด 1.6 ลิตร เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง 1.6 ลิตร มาทำงานร่วมกับชุดเทอร์โบชาร์เจอร์ ซึ่งเจ้าเทอร์โบเนี่ยสามารถปลุกเสกพลังเนี่ยให้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียงดอ10กว่าเครื่องนี้มีแรงม้าที่มากถึง 167 แรงม้า และมีแรงบิดสูงถึง 240 นิวตัน แรงบิดอาจจะดูไม่สูงมากนัก แต่ ต้องบอกว่า 210 นิวตันเนี่ยทำงานที่รอบแค่พันกว่าเองประมาณ 1,700 รอบเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นถึงรอบที่แรงบิดเนี่ยเป็น flat torque เลยฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยถือว่าทำได้ดีลองดูนี่กำลังวิ่งลอยๆเกียร์2นะลองกด kick down กลับมาที่เกียร์1เกียร์ทำงานไว นะให้การตอบสนองที่ค่อนข้างรวดเร็วหรือ ถ้าคุณผู้ชม อยากจะลองมาที่โหมดสปอร์ตลดความเร็วลงนิดนึงผ่านลูกระนาดให้เห็นถึงความนุ่มนวลช่วงล่างให้ความนุ่มนวลที่ดีในโหมดสปอร์ตเกียร์จะทำงานไวขึ้น แต่เบาๆครับยังไม่ต้องถึงกับ kick down เนี่ยเกียร์จะ change ลงมาเลย ซึ่ง ต้องบอกว่าในโหมดสปอร์ตเนี่ยเปลี่ยนบุคลิกให้ 5008 เนี่ย ดูเปรียวขึ้นนะดูต้องบอกดูเปรียวขึ้นดูโฉบเฉี่ยวดูเร้าใจระบบเบรกดิสเบรก4ล้ออาจจะเป็นคาลิปเปอร์แบบธรรมดา pot เดี่ยวธรรมดาไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมากนักไม่ได้เป็นแบบ4 pot ใหญ่ๆแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณผู้ชมลองสังเกตนะครับด้านนอก ภายใต้วงล้อขอบ 18 เนี่ยจานเบรกหน้า เกือบเรียกว่าใหญ่เกือบเต็มขนาดล้อ 18 นิ้วเลย ซึ่งทำให้เราได้ประสิทธิภาพของเบรกเนี่ยอย่างเด่นชัดก็คือ 5008 คันนี้ เบรกทำงานได้ดีเยี่ยมต้องบอกอย่างนี้ขับมาเนี่ยต้องการจะหยุดเนี่ยผมลองแตะนี่เบาๆนะยังไม่ได้ไปกระทืบนะเบาๆมันดึงความเร็วได้อย่างรวดเร็วใครที่กำลังสนใจก็สามารถไป ดูไปขอทดลองขับเจ้า 5008 และ 308 ที่มีจำหน่ายอยู่ณตอนนี้ได้เลยที่ศูนย์บริการ Peugeot ใกล้ๆบ้านท่านมีที่สุขุมวิทมีที่เกษตรนวมินทร์แล้วก็มีโชว์รูมที่โชว์รูมสยามพารากอนด้วยนี่นะฮะก็อันนี้นะครับคือหนึ่ง บททดสอบสำหรับ รายการลองขับ by เอกิศักดิ์วันนี้อ๋อผมลืมไปนิดนึงผมลืมบอกถึงมาตรา A meter ในส่วนของด้านหน้า A meter เราอย่าลืมบอกไปนิดนึงว่าผมเมื่อกี้ผมให้ 6 ด้านหลังเบาะแถวกลางผมให้ 9.5 นะด้านหน้าเนี่ยผมให้ A meter อยู่ที่ระดับ ต้องบอกว่าอยู่ที่ 9 ถือว่าให้ความสวยงามได้ดีแต่ก็ ยังอย่างคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นครับออปชั่นอาจจะลดทอนลงไปบ้างนิดนึงแต่ก็ถือว่า ตอบโจทย์ในเรื่องความสวยงามความล้ำสมัยของห้องโดยสารตอนหน้าได้อย่างดีซึ่งโดยรวมมาตรา A meter โดยรวมเรื่องของความเขาเรียกว่า ความคุ้มค่ากับราคาที่แรกเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าทำได้ดีในระดับA meter ผมให้อยู่ระดับ 8สำหรับความคุ้มค่าโดยรวมหน้าตาภายในห้องโดยสารแล้วก็ราคา เมื่อเทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกันกับราคา 1,759,000 ราคานี้สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการลองขับ by เอกิติศักดิ์ชอบยังไงฝากกด ไลค์กดแชร์และกด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ